และนี่ก็เป็นเช้าวันใหม่นะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้ว วันนี้เราจะเดินทางไปที่บ่อเกลืออำเภอบ่อเกลือ แล้วก็หมู่บ้านสปันครับ
โอ้ยบรรยากาศไหม ยอดสุดยอด
อ๋อเห็ดอะไรนะครับ
เห็ดแดงลูก
เห็ดหน้าแดง
ครับเห็ดแดง
อันนี้เห็ดเอ่อ
เห็ดโคนปวก
โอ้
น้อยเดี๋ยวไปอีก
โอเคป่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตั้งก่อน
เท่าไหร่ครับถุงเท่าไหร่เนี่ย
ถุงห้าสิบครับเหลือสอง
ถุงถุงห้าสิบ
ครับเหลือสอง
นี่กินก็ไอ้เคยกินก็ลูก หนูเคยกินไหม
เห็ดแต่ผมเคยกินครับ
แต่เห็ดอันนี้แม่บอกเคยกินแม่เคยกิน
อันนี้นะอร่อยกว่าเห็ดนั่นแม่
ป้าบอก
กูกับบัวใบเนาะเนี่ยเด้
บ่เหนียวบ่เหนียว
อันนี้
อู้เหนียวอู้เหนียว
ลุงคนก็ว่า
อู้เหนียว
อันนี้อย่างล้ำแม่
อันนี้ล้ำอันนี้ล้ำกว่า
เอออันนี้ล้ำขนาด
ล้ำขนาดเจ้า
สองถุงนี่นะครับ
อันนี้
ครับย้ำก็ได้แม่ต้มส้มก็ได้อันนี้ล้ำอันนี้ล้ำสุดละ
อันนี้ล้ำสุด
ครับ
อันนี้เห็ดแดง
เอออันนี้
อันนี้อันนี้เห็ด
ครับ อันนี้เห็ดโคน
เห็ดโคน
กับน้ำพริก
เห็ดแดงบักน้อย มีปัญหาอย่างเดียว
ลืมใส่หมวก ผมเดียว มาเลย
ว่าเกือบแปดร้อยปีได้เพชร
ครับ น้ำตัวนี้แหละ
อันนี้น้ำ
บ่อเกลือนะครับ ชิมป่ะ
นี่แหละ ต้มหกชั่วโมงก็ได้แล้ว
เอาน้ำออกไปต้มพอมันเกล็ดเกลือลอยขึ้นแล้วก็เอาเอามา
ตักขึ้นใส่ตะกร้า
ตักขึ้นใส่ตะกร้าแต่ว่าน้ำน้ำทานสายนี้ไม่ใช่น้ำเค็มใช่ไหมครับ
บ่อนั่นน้ำ
โอนน้ำออกบ่อเดียว เอามาเอามาพักนานไหมครับ
มันมาใส่ตัวนี้ก็ได้เอาไว้มันก็
และนี่ก็เป็นร้านนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากบ่อเกลือนิดเดียว เขามาเอาน้ำจากบ่อเกลือมาต้ม ต้มเพื่อที่จะทำเป็นเกลือ
ไก่ทะเลเนาะมันเลยต้องเฮ็ด
แล้วก็บรรจุลงถุง เป็นของฝากให้กับนักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยือนที่นี่นะครับ และนี่ผมกำลังพามาดูบ่อที่เขาใช้ต้มเกลือนะครับ อ่า นี่ครับ บ่อที่เขาใช้ต้มเกลือ ด้านบนก็น่าจะเป็นดอกเกลือนะครับ ครับ ใช่ครับ เป็นดอกเกลือครับ และนี่ก็เป็นบ่อเกลือโบราณนะครับ บ่อเกลือโบราณ แปดร้อย ปี
เห็นป่ะ
เปลี่ยน
ลึกป่ะ
ที่เพิ่นเจียวไม้เนี่ยเนาะ ไม้ทางย้อนน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่ง พาคุณผู้ชมขึ้นไปเบิ่งกัน
เห็นบ่ ตะกี้เป็นไอ้อัน เป็น เป็นไม้
อืม อ๋อบ่เกลือลึกบ่นะฮะ
อันนี้คือเกลือเหรอ
มีแต่บอนนี่ที่เค็ม
เนี่ย
น้ำอื่นๆบ่เค็ม เอาน้ำนี่ขึ้นมาแล้วก็ไปต้ม
อืม
ต้มแล้วก็ดอกเกลือ ออกมาเพิ่นก็สิมานี่นี่ตากว่าเทใส่นี่เทใส่นี่ล้างน้ำก็สิลงลงไปเนี่ยอันนี้เชี่ยวเครื่องสุกแล้วเหรอวะ เชี่ยวของ
ห้าหกปีก็บานนะครับ
ครับ
เพราะว่าคนสารเป็นแก่แล้วบุญเป็นบ่มีก็บานนะครับ ก็นอนไม่ก็แบบจะได้ ได้ นั่นกัน
อันนี้บักน้ำเต้าเด้เนี่ย
งานฝีมือเจ้า
เนื้อบ่ได้ดอกเนื้อบ่ หัวแต่หัวก็ยังบ่ยาก
วงเวียนวงเวียนมาได้เด้อ
โอ้ กูเมื่อย
โอ้ยทางไปที่พัก
ไอ้คนขี่เอาเองจริงมันมีของน้ำบ่เพชร บ่เขาพักอ่ะ
ตราบใดที่ยังเห็นเสาไฟ ตราบใดที่ยังเห็นเสาไฟไม่ใช่บ้านของเรา
อืม
บ้านของเราไม่มีไฟ
เบิ่งดูเบิ่งมันบอก มันมันภูมิใจพร้อมดิ กูคิดว่าไปกับบักเอกราชเด้ปาดทางนี่ไหม ปาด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  แบบว่าเบรกเลยล่ะ
โอ้ ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป ไปเบิ่งน้ำดู น้ำทานดู โอ้
โอ้โอ้
ย
โอ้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 รถมันมีเบรกแม่งรถเบรกไว้อยู่ ไปเถอะ
ไปหาพงเพชรนะครับไปหาพงเพชรนะครับ
มันอยากขึ้นมาถ่าย โอ้มาได้แล้วมันอ่ะ
มาได้เร็วป่ะเนี่ย
ว้า
มันนอนอยู่กลางถนนเลย มันที่ไหลเมื่อคืนมันอยู่ตรงนี้มันบอกแล้ววันนี้เขาได้จอดปากกระจกอะไรมันเบิ้ลมันดับเลยอ่ะ
เออ
เออ
จะได้มาได้ป่ะเนี่ย
ฮะเขาซอยอยู่ขึ้น
โอ้ <laughs> ไอ้เบิ้ลดันดักอยู่ดักเด้อ
นอนฟังนี่สิว่าอ่ะ
แกก็
นอนฟังทั้งนี้สิ
แม่
ตอนแล้วมันอยากขึ้นมาหมองสูงเลย ลงก่อนมึงอ่ะ
มึงขึ้นลงมากูนอนฟังนี้ไว้
โอ้ยหนักปะ
เนี่ยเปิ้ล ตอนนั้นกูยืนอยู่สิกูก็ได้เอามึงยิงกูกูยืนไปประมาณห้านาที
มาลำบากอีกแล้ว
โอ้ยจะถ่ายไม่ถ่าย โทรศัพท์ก็ตกอยู่ข้างทางนะครับ เกือบเกือบเสร็จหมานะครับ
ครับ ครับครับ
โอ้ย
นี่นะครับ
โอ้ย
โอ้ย
ตกอยู่บนภูเขาตาย รถรถอะไร เอาอยู่ก่อนอยู่ก่อน อยู่ก่อนเด้อ แม่นบอกแม่นบอกกลางมึงอ่า
งาน
ดีดีจะมีรถมาเนาะ
เออ
มันก็โซ่ดีเหรอเดี๋ยวไปกลับรถก่อน
รีวิวที่พักคืนวันที่สองนะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับ ใต้เตียงเอา
ไปเบิ่งห้องน้ำไหม
เป็นยังไง
ไปเบิ่งคนพาไปเบิ่งห้องน้ำ แต่มันเหี่ยวรถ
สุเบียนเนี่ย
อันนี้เบิ่งบ่ได้ครับ
ครับ
อ๋อเข้าห้องน้ำขี้อยู่ติครับ
ครับเงียบครับ เงียบเด้อ
ยอดดวงใจ
เออจังซี่ไหม
ขอให้ฟังที่กล่าว มือใครวันที่เราไม่อยู่ แล้วเธอจะสบตาใครวันที่เธอเหนื่อยล้าแล้วเธอจะเติบโตไปผ่านช่วงเวลาได้ยังไง
และนี่ก็เป็นเช้าของอีกวันนะครับ ตื่นเช้าแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟัน ไปหาอะไรทานกันดี นึกถึงนึกถึงกาแฟ ไปดริปกาแฟดีไหม
บ่แม่นข้าวเช้าเจ้า ข้าวต้มเจ้า บ่แม่นข้าวเช้าเจ้าข้าวต้มเจ้า
อ๋อ
โอ้ อ่ะตักตักตัก ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟ
จะฟ้าจอดจะฟ้าจอด เพชร จะฟ้าจอด มาก่อน
และนี่เราก็ขี่รถขึ้นมาเพื่อที่จะไปดู นาขั้นบันไดนะครับ ที่หมู่บ้านห้วยโทน แต่ว่านาขั้นบันไดนี้เขายังไม่ปลูกข้าวนะครับ เราก็เลยเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านไปดูหมู่บ้านแทน ไม่ใช่หมู่บ้านแทน หมู่บ้านห้วยโทน
น้ำตกแห่งนี้ไม่มีชื่อเรียกครับ
เออ ถ้าใครแค่ผ่านไปผ่านมา มาได้หนึ่งกิโลเมตรเท่าไหร่
นี่คือทางระหว่างบ้านห้วยโทนกับบ้านสปันนะครับ
เย็นบ่เย็นบ่ เย็นเย็นเย็น แต่ว่าเคยมีคนมาเล่นอยู่ ครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ เอ่อที่ใส่หมวกกันน็อกนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เมากันน็อก
ไม่ เมื่อคืนนี้กินเบียร์เยอะครับ
ครับคือกินเบียร์เยอะ กันน็อกกันน็อก
น้ำก็ไม่อาบครับสองคนนี้โอ้สกปรกโสโครกโสมม
พึ่ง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 
ไม่ใช่พึ่งเขาเรียกว่าพึ่ง
พึ่ง พึ่งพึ่ง
<laughs> โอ้ยผงเผ็ดเลยผงเผ็ด
นี่จะผึ่งไหม
มีแต่ได้ไห่หัว
นี่ นี่คือธรรมชาติสรรสร้างนะครับ
พึ่งพึ่งเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าห้วยโทน
อ่า พงเพชรสงสัยไหมครับว่า เนี่ย ทำไมน้ำมันถึงรอดได้
เอ้า น้ำมันรอดได้ยังไงนะ
แสดงว่าเขาทำสะพานเดินนะเนี่ย
มันเป็นสะพานเดินนะครับ
เดินไปไหนไม่รู้
ครับเดินรอดไปนะครับจะเป็นทางไหลลงเขา นะครับนะครับแต่ว่านะครับช่วงนี้ก็มีถุงพลาสติก
ดูดูดูตรงนั้นครับ บดบดเห็นปะไฟไฟน่ะ
น้ำมันลงไปทางนี้เราเปิดเมื่อกี้เนี่ยสตาร์ทติด
ขี่ไปกลับรถด้วยเฮ้ยบอกว่าเพชรขี่ไปกลับรถบน ปุ่น ขี่ไปกลับบน ขี่ไปกลับรถ เลี้ยวหนีก็ได้เนี่ย
ว่ามันไกลๆเด้อพี่น้อง ว่า
อุล่ะมาแล้วอุล่ะ อุล่ะ โอ้ยไปกลับไม่ยังไก่แท้เนาะ
เวลาโบกมืออยู่ป่ะ
มาแล้วนั่นน่ะ โอ้ยพงเพชรปุ่น
โอ้ย เห็นบ่เห็นบ่
ไปไปอีกที่ไปอีก
ไปวันนี้เมื่อกลับมาให้หรอกด้วยนะ ไม่ได้กลับหรอกเขา
ปักพองเพชร สวัสดีครับเราอยู่ที่ที่ไหนครับ
ไม่ทนครับ
บ้านห้วยโทนตำบลดงพญาอำเภอ
ครับ
บ่อเกลือ
อำเภอ อำเภอบ่อเกลือครับอันนี้คือที่สุดแล้วนะครับอันนี้คือสูงสุด
ครับ
พาชมวิวรอบๆนี่ครับถนน
ครับ
อันนั้นบ้านครับ
ครับ
อันนั้นบ้านอยู่ข้างล่างนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ข้างล่างนะครับอันนี้คือข้างบนนะครับแต่อันนี้คือบนกว่าอีก
นะครับทางค่อนข้างลาดชันนะครับมือนี่ขับมานี่เก่งหมดแล้ว
<laughs>